สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ใน Roblox Squid Game สองนะครับผม เกมปลาหมึก มันมีมันมีเกมกุ้งด้วยนะเว้ย
อะไร
อืม
<chuckles> อะไรชลิมเหรอ
มี Shrimp Game ไม่ได้มีแค่ Squid Game มี Shrimp Game ด้วย
เออเราเคยเล่นซีรีส์แรกไปแล้วอะแต่เอยังไม่เคยเล่นใช่ป่ะ
ไม่เคย
ก็จะบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเออตามพี่มาพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูจะรอดไหมเนี่ย
เริ่มรู้สึกว่าแบบเออที่นี่วิ่งไม่ได้นะคะ
วิ่งได้นี่ไงเนี่ยวิ่งอ่ะไหนบอกผู้มีประสบการณ์เนี่ย
กดอะไร
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย กด shift เด็กด shift กด
ตัวเดิมนี่หว่า
shift เอาวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ
กด เออนี่อ่ะได้ละได้เออ
เอาวิ่งได้แล้ว อ่าวิ่งไม่ได้แล้วเอาวิ่งได้แล้วเอาวิ่งไม่ได้แล้วเราเบอร์อะไรเนี่ย
เกมเราเข้าเกมอ่ะ
เบอร์หก เบอร์หกเพราะหนุ่มเบอร์หกครับผม
เอ้ย แล้วรถเบอร์อะไรวะเบอร์เขาเบอร์อะไร
ไม่เห็น ผมมันปิดหลัง
เขาเขาดูใต้ตูดเขาละเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
เซเว่น
อีกยี่สิบเอ็ดวิครับผมยี่สิบเอ็ดวินานมาก
มันกว่าจะเข้าได้อะคิดเอา
เอาตายเลยเหรอ มาถึงทำไมล่วงมา ล้มอ่ะ เอาเลือกเป็นผู้เล่นในห้องนี้มีอยู่สี่สิบเจ็ดคนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
อะไรอะ
ยินดีต้อนรับสู่ Squid Game X นี่ภาคสิบแล้วไม่ใช่ภาคสอง Squid Game ครั้งที่สิบครับผม เอาแล้วทำไมมันขยับไม่ได้อ่ะ อ๋อ cutscene เอาแล้วเป็นใครเนี่ย อยู่ดีๆทำไมมันมันมันเป็นเข้าคนอื่นนี่ไม่ใช่กู ใครเนี่ยศูนย์สองหก
เอาเดี๋ยว <chuckles>
ใครวะเนี่ย
เออทำไมเป็นศูนย์สองหกแล้วเดินไปเดินมา
มันคือเกมอะไรเนี่ยเกมนี้ไม่เคยดู
มันได้
อ๋อสแกนหน้าสแกนหน้าเขาว่าสแกนหน้าก่อน
เอ้ย สแกนหน้าเออถ่ายถ่ายถ่ายก่อน
สแกนสแกนยังเดี๋ยว ขอดูหน้าหน่อยเฮ้ยสแกนขอดูหน้าโอ้โห
สแกนแล้วใช่กัน <laughs>
เอาไปตั้งปกได้เนี่ย
<laughs>
ดูดูมีเลสใน
เลเลสไน
เลสใน เออยิงปลัง
น่าจะเป็นโกโกวาเปล่าอันเนี้ย
ขึ้นไปชั้นบนครับผมในโหมดเกมนี้คุณต้องไปถึงจุดสิ้นสุดโดยไม่ถูกเห็นอ๋ออันนี้โกโกวาแน่เลยตัวนี้
เออ ใช่ใช่ใช่น่าจะไอไออันแรกอะ
ใช่ไหม นี่ไง โกโกวาไอ้รถอยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหนวะ
อยู่อยู่ข้าง
กูหยุดก่อนนะ <laughs> ไม่รู้กูหยุดก่อน ไปไปไปวิ่งวิ่ง
โกสี สามีดา
หยุด เออหยุด ง่ายๆโอ้โหอย่างชิว
ง่ายง่ายอ้าว
<laughs> มีคนตาย หยุด ไม่โดนเว้ย ไม่โดน เออ อะไรปีใหม่อะไร เฮ้ย <laughs> ใครโดนไอ้รถไอ้รถยังอยู่ไหม
ยังยังยัง
เออเออ ไอ้รถอยู่ไหนเนี่ยจะถึงแล้วอีกนิดเดียว
เอ้ยยังยังยัง
ไกลแล้วผม
จะทันเปล่าวะ
ยังง่ายโอ้โห อันนี้ง่ายนะ บ๊ายบายแต่
เออมันเป็นเกมแรกอะ
เดี๋ยวทำไมโกโกโกวานหน้าตามันเปลี่ยนไป
เกมที่แบบ
หน้าตามันแปลกๆเออ ปลายทางแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เรียบร้อยถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะทุกคน
เออ และไอ้หน้าจอนี่มันขึ้นอะไรเยอะแยะเนี่ย
อ้าว
ใครใครโดน
นั่นดิเป็นไงวะเนี่ยหน้าจอขึ้นเยอะ
ศพเต็มเลยไม่มีคนเก็บอ่ะเนี่ยสู้เขาสู้เขาอีกก้าวเดียวอีกนิดเดียวครับผมสู้เขา
ใคร
เรียบร้อยเข้ามาแล้ว
ใคร
ใครเนี่ย นาเมียว นาเมียว
น้ำเมียว
เออชื่อนาเมียวนาเมียว มันปีนขึ้นไป
เอ้ยเปลี่ยนภาษา
ปีนขึ้นหัวกันไปปีนยังไงวะ ปีนยังไงเกาะกระโปรง เกาะกระโปรงน้อง
กอกระโปรงน้อง
เออ สวัสดีครับจบแล้วเกมที่หนึ่งเกมที่สองเกมอะไร นี่อะไรอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้อันนี้เราเองใช่ไหม ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ ได้เงินสี่สิบสี่เหรียญแลกกับชีวิตมึงรางวัลอย่างคุ้มอะรถเออ
เราไม่มีทางเลือก
ชีวิตมึงมีค่าอยู่แค่นี้สี่สิบสี่เหรียญ
จะไปซื้อหมูปิ้งยังไม่ได้เลยสองไม้น่าซีดเชียว
สี่สิบสี่เหรียญนี่พันกว่านะได้หมูปิ้งอยู่นะกินหมูปิ้งได้เป็นเดือนเลยเออสแกนอ๋ออะไรเนี่ย
เหรอได้หมด จริงเหรอ อะไรเด้งเอ้ามันเป็นเวลา
เฮ้ยอะไรอะ
เอาอะไรอ่ะ
เป็นเวลา มันเป็นเวลากลางคืน
แล้วทำไมอ่ะ
นอน
อะ
นอน
ต้องนอนเหรอหรือยังไง
ผม ผมผมนอนแล้วผมนอนนอน
อ๋อมันให้ทะเลาะวิวาทกันว่ะ
เออ
เอาชีวิตรอดในคืนนี้เอ
นอนผมจะนอนอยู่บนเตียงครับผมอยู่บนเตียงผมไม่เกี่ยวผมมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่เฮ้ยมันมีคนขึ้นไปข้างบนเต็มเลยอะแล้วเราต้องทำยังไงอะกลางคืนเนี่ย
ว่า เออยากนอนเอก็นอนไปถ้าเอนอนได้
จริงอะ ไม่เห็นมีใครยุ่งเลยไม่มีคนยุ่งไม่มีคนวุ่นวาย
ใช่
กลางคืนเฮ้ยเฮ้ย แกแกเป็นใคร แกเป็นใคร โอ้ขึ้นไม่ได้หมดเวลาแล้วเหรอ
คุณจะถูกย้ายไปล็อบบี้ในไม่ช้าโอเครอดแล้วเอ
แกเป็นใคร ขอผักหน่อย
รอดละขอสลัดหน่อย
สลัดดีมีประโยชน์วันนี้เราก็อยู่กับเกมเรายังมีชีวิตอยู่ไอ้สีเขียวนี่คือมีชีวิตอยู่
ขอผักหน่อย ใช่ใช่ใช่
นางแมววายยังมีชีวิต้อยู่อะไรเนี่ยใครตายมีคนตายด้วย
เย อาจจะเกลียดขี้หน้ากันตั้งแต่เกมที่แล้ว
ไว้อะไร
โอ้ แสดงว่าทุกๆคืนก็คงจะเหมือนภาคแรกหรือเปล่าที่แบบ อาจจะต้องมี
กระทืบกัน
ใช่ใช่ใช่
แกคือผู้ถูกคัดออก
ใช่
หกสิบเก้าเหรียญนะผมเงินเพิ่มมาแล้วเป็นอ่าประมาณ สามพัน บาทปะ สองพัน กว่าดิชีวิตมึงมีค่าอยู่แค่นี้แหละ
ตอนนี้คุณจะไปโหมดเกมอื่นโอเคค่ะ
เออ การจะได้เงินก็คือต้องชนะถ้าไม่ได้เงินก็คือตายแค่นั้นเอง
นี่ มีรูป A อยู่ด้วยเนี่ย
เออ
เอก็หน้าตาเหมือนคนอื่นจังเลย
เกมอะไรวะเนี่ยเกมต่อไปต้องสแกนหน้าไม่ต้องสแกนแล้วผม
เกม เราเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย
ยี่สิบหกวิต้องขึ้นไปให้ถึงห้อง
โอ๊ย เอาชิบหายแล้วแล้วติด <chuckles>
ต้องถึงห้องภายในยี่สิบหกวิสิบวิแล้วเนี่ยสิบสิบแปดสิบเจ็ด
เออ
โอ้โห ไม่รีบเองนะถึงแล้ว ปาทีลอนอะไรเนี่ยมีคนเก็บกวาดด้วยใครเนี่ยไม่ใช่รถ
เออ
<laughs> หรือจำหน้าไม่ได้แม่งแต่ละคนมีหน่วยเก็บกวาดยืนรออยู่ตรงกลางด้วยแสดงว่าต้องมีคนตาย กูนี่แหละ Step on the box นี่ไงไปเลือกทีมไอ้รถอยู่ไหนวะ
เขาอยู่เหลือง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 
เต็มยังวะ
ทันเปล่าทันเปล่ายังยังยัง <chuckles>
ถึงแล้ว
<chuckles>
เอาแม่งมีคนออก มีคนออกออกไปทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวกูตายแล้วเนี่ย
เราคือทีมเดียวกันทีมกูมีสามคน
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ครบเดี๋ยวมันไม่ครบเดี๋ยวกูตาย
Help me เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยมันออกไปไหน
ไอชิบหายกูไปอยู่ทีมนู้นละ
ชิบหายกูมีอยู่สองคน
<laughs>
ไม่มีทีมเอออะไรเนี่ย <laughs> เดินอะไรเนี่ย คือคืออะไรอ่ะ
นั่นดิ คืออะไรอ่ะ
เขาให้ทำอะไรอ่ะ
มันคืออะไรเออมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
เออมันคืออะไรอ่ะ
เกมอะไร ตึง
ไม่รู้เกมเกมให้เดิน
เกมเดิน
เออ ทำอะไรอ่ะ
มันจะมีอะไรมา drop ข้างหน้าเมื่อกี้แล้วมันต้องทำอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ เราคือทีมเดียวกันอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย มีล่มมีสี่เหลี่ยม เอ้า ถูกแล้วอันนึงเอามึงเล่นอะไรเนี่ยทำไมมันไม่ตรงสักอันเลยแล้วกูเล่นไม่เล่นไม่ได้เหรอเนี่ยมันให้เล่นทีละคนเว้ย คนด้านขวาเล่นก่อนแล้วคนตรงกลางก็เล่นเกมที่สองเราคือคนที่สามแล้วผมคนสุดท้ายเราอาจจะตายตั้งแต่เกมนี้เพราะคนกลางแม่ง
แล้วว่ารถ <laughs>
กดผิดผิดถูกถูก โอ้เหลือหนึ่งนาทีครับผมเร็วเข้าสู้เขาอเล็กซานเดอร์นะครับผมอเล็กซานเดอร์ที่เก้าสิบสู้เขาได้แล้วเหลืออีกแค่สองอันเองเอามึงเหลือแค่สี่อันมึงยังกดผิดอีกเหรอเนี่ยเรียบร้อยเหลือคู่เดียวครับผมคู่เดียวผิดไม่รู้จะบอกไงแล้ว
หาย เฮ้ยเอาชิบหาย
เดิน ถ้าเดินอย่างฮา เดินแล้วแบบเออเข่าเข่าลอยออกมาลอยออกมาข้างนอกนี่ตากูแล้วอะไรเนี่ย กูต้องเล่นยังไงเนี่ย อ๋อกดดาวให้ทันกดดาวให้ทันนี่กดดาวให้ทันห้าห้าดาวแล้วผมไก่ย่างไก่ย่างห้าดาวสามสี่สี่ดาวแล้วอีกหนึ่งดาวโอ้โหอย่างง่าย เรียบร้อยครบห้าดาวแล้วผมจบแล้ว เป็นไง
โอเคโอ้รอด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 
ผู้เล่นคุณภาพครับผม เออผู้เล่นมากคุณภาพ
รอดแล้ว
รอดแล้วเว้ย
อ้าว
ตื้อคุณได้ยี่สิบห้าเหรียญ
แล้วมันให้ขึ้นไปไหนวะน่ะ
ไม่ได้แค่นี้เองวะ
แล้วบันไดนิดเดียว
อะไรวะ
เฮ้ยชิบหาย
อะไรวะ คืออะไรอ่ะห้ามล่วงเหรอ
ชิบหายเขาน่าจะล่วงอ่ะ
เหรอ ขึ้นแล้วแล้วมันให้ไปไหนต่อเนี่ยโอ้โหเกมอะไรวะเนี่ย
เออ โอ้โห มันขึ้นกันเยอะไปอ่ะ
เกมโดด โดด ไปไป
มันไม่ได้ขึ้นเรียงกันอ่ะเอ
โอ้โห <laughs> ขึ้นใหม่โอ้โห ต่อให้ไม่หลายคนก็ยากอยู่ดีโอ้โหไอ้ตรงนั้นด้านบนเนี่ยแหละยากไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ทางขึ้นเนี่ยเดินไปยังไงกัน
เพราะมันหลายคนอ่ะ หนึ่ง
มันต้องแบบกะ กะแบบ
ใช่ใช่ใช่
โดดแบบกะเยอะมากอ่ะเออ กว่าจะไปถึง
โอ้ แล้วคือแบบไอเกมเนี้ยมันเหมือนมันล็อก shift หรือว่ามันล็อกไอ spacebar เขาอะ
เออ
รู้สึกปะ
เอออืมโอ้โอ้มา
เนี่ยเนี่ยเป็นอีกแล้ว
เลยมาแล้วเลยมาแล้วเอ้ย เหลืออีกสี่สิบวิโอ้โห
เอฝากลูกเมียข้าด้วย
เออ เออ
ถ้าเอไปถึง
โอ้โห
ฝาก ฝากด้วยนะ
แล้วไงต่ออ่ะตรงเนี้ย
เขาไม่น่าจะรอดว่ะ จริงๆนะ
ตรงนี้กูไปไหนต่อเนี่ยยังไงเนี่ยคุณจะถูกย้ายไปที่ล็อบบี้ในไม่ช้าโอ้มันเอาให้มันเรามาโดดเล่นเฉยๆเหรอวะ
ตายแล้วล่ะ อ้าวเหรอ หรือว่ามันจะเป็นไอ้นี่ของมันวะ
โดดเล่นเฉยๆห้องนั่งเล่นตอนกลางวันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วเจ็ดคน
ไม่หรอก ห้า อ๋อมีข้างบนอีก
ได้มีข้างบนอีก ถึงเวลานอนอีกแล้วกูจะต่อยกับใครดีไป
เอ้ยมันจะ วันวันนี้ต้องทำตัวเอ้ย
ไอ้รถ มานี่
แทนที่จะอยู่ด้วยกันดีๆ
มานี่
เพิ่มเพิ่มอีกกี่บาท
ขอตอนนี้ เก้าสิบหกเหรียญแต่ละครั้งไม่คุ้มค่าเหลือเกินเราเหลือเท่าไหร่แล้วนะ
ยี่สิบหกคน
ยี่สิบหกเองเหรอ
อ้าวแล้วเขาให้ไปไหนอะไม่ให้นอนแล้วเหรอ
ไม่นอนแล้ว
ไปไหนอีกอะ
ยังไม่ถึงเวลานอน
อ๋อ
เรามาถึงตอนเย็นไงอันนี้อันนี้มาเล่นตอนตอนเช้าตอนนี้มันก็เพิ่งเพิ่งพ้นพักกันวันไปตอนนี้เป็นเป็นมื้อให้เย็น
อ๋อ มื้อห้าเย็น
อันนี้เกมผสมผสมอะไรวะ
เว้ยทำไมมันสูงจังอะ
โอ้โหไอ้นี่ไงรถเอ้ย
อ๋อ
<laughs> มานี่เลย
เอ้ยอะอะ
ห้องไหน
อันนี้คือ
ห้องไหนมาเลงกันเออ
ห้องแดงห้องแดงห้องแดง อ๋อห้องแดงนะ เฮ้ยมันมีแดงกี่แดงวะ
ยินดีต้อนรับ ทุกครั้งที่มีการประกาศตัวเลขคุณต้องรวมจำนวนผู้เล่นให้ครบห้องจะรับผู้เล่นที่ถูกต้องเท่านั้นก็คือถ้าคนไม่ไม่เท่าจำนวนห้องหรือว่าเยอะกว่าก็คือ จะแพ้นะผมเออ
<chuckles> มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับดวงแล้วตอนเนี้ยเอง
หากคุณอยู่ในห้องที่มีผู้เล่นไม่ถูกต้องหรือถ้าคุณไม่เข้าสู่ห้องแบบตรงเวลาคุณจะถูกกำจัด เออ ใครวะไอ้เนี่ย
เริ่มเลยเหรอ
<laughs> ก็ยืนอยู่ด้วยมาตั้งนานไม่ใช่ไอ้รถ ไอ้รถหาย
อยู่อยู่นี่อยู่นี่
<laughs> แล้วผมแม่งเหมือนกันกูก็มองอยู่
หน้า
ใครวะ
เขาจะหน้าซีด เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งคนกูเข้าแล้วปิดแล้วเรียบร้อยเฮ้ยปิดประตู
แดง
มึงจะมาเข้าอะไรกับกูปิดแล้ว เรียบร้อยล็อกห้อง
ครบยังวะ ครบยังวะน่ะ
เป็นกลุ่มหนึ่งคน
มีผู้เล่นมากไปไอ้เหี้ยเอ้ยมีผู้เล่นมากไป
คนเดียว คนเดียว คนเดียว
ออกไป ตายห่า
เอ้า ยังรอดอยู่ ไอ้รถ
โหย
เห็นศพไอ้รถอยู่ข้างๆ
ตายแล้ว ตายแล้ว
หนึ่งคนเข้าไปต้องล็อกห้องด้วยปิดประตูเลยเข้าไปปุ๊บปิดประตู
ไม่ มันมันมีคนอยู่เกินไงเมื่อกี้
เออเฮ้ยสี่สี่ฮัดสี่คน นี่เขาวิ่งไปสามสี่โอเคครบสี่คนใช่ไหมเพื่อน สี่คนเพื่อนเยี่ยมสุดยอดหนึ่งสองสามสี่ สุดยอดไปเลยพวกเราสุดยอด ล็อกสิล็อก หนึ่งสองสามสี่อ่ายังรอดอยู่นะผม
แต่เขาแอบไปดูเออยู่ตอนนี้
ดูอยู่เหรอ
<chuckles> ใช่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 
อีกเกมหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วผมรอบสุดท้าย
เอทำ เอทำหน้านิ่งจังอะ
ไหนอะหน้านี้
ชิลใช่ไหมชิล
ชิวเออ
ชิลใช่ไหม
อย่างชิว เฮ้ย หนึ่งคน หนึ่งหนึ่งห้าคน ปิดปิด เรียบร้อย
ใครวะ
<laughs> มาดูดูคนอื่นได้ไหมเนี่ยมันดูคนอื่นได้ปะ
ได้ได้เอสูงไม่พอเองอะ
เออแม่งสูงไม่พอ
เอต้องไปต่อความสูง
มีคนอยู่ปะข้างนอกมีคนอยู่ไหม
จ่าย Robux เพื่อต่อความสูง
ไม่มีแล้วโอ้โหมันแค่แบบห้องละหนึ่งคนอย่างง่ายอ่ะ เออดีจังเลยไม่เจอห้องแบบหลายคนชนะเลยครับผมได้ยี่สิบห้าเหรียญ แลกกับชีวิตมึง
นั่นอะ
ยังมีอีกไหมมีเกมอะไรอีกไหม
พูดแล้วอะเอ
ฮะ
แล้วเขาก็ตายกับเกมอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
<laughs>
<laughs> คือแบบไม่ได้ผิดที่กูเลย <chuckles>
เอาไอ้รถไอ้รถไอ้รถยังอยู่ใช่ไหม ไม่
ไม่อยู่
ไอ้นี่มันคนที่ยืนอยู่ข้างๆนี่ชีสเค้กได้เงินเพิ่มแล้วผมเป็นร้อยยี่สิบห้าเหรียญกลับบ้านเลยได้ไหมตอนนี้คุณจะไปที่โหมดอื่นยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย คุณต้องตายสักโหมดหนึ่ง
เอไม่ดีใจหน่อยเหรอเอทำหน้ายิ้มหน่อยดีดีใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็ยิ้มอยู่ในเห็นว่ามุมแก้มเวลาวิ่งมันน้อยลงไปหรือว่าเท่าเดิมนะสี่สิบห้าวิไฟแดงไฟเขียว ไปแล้วบอกเพนทารอนเออ ไปแล้วเพนทารอน
เขายังไม่ทันได้ใช้ศักยภาพอันดีงามของตัวเอง
มีอยู่เท่านั้นแหละศักยภาพ <laughs> ผสมเกมผสมไปแล้วผมมันยังไม่หมดอ่ะมันยังมีทางขึ้นอยู่เนี่ย
<laughs> โคตรสวย ใช่ใช่ อ๋อไอเกมไอ้อะบันไดไง
อะไรเนี่ย บันได
หรือว่าเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกมชักเขยอชักเขยอ
เข้า กูเข้าฝั่งนี้แล้วกัน
ชักเขยอเอ
คนพอไหมเนี่ยโอ้โห ชักเขยอครับผมเออเออ
โอ้โหหน้าจุ่ม หน้าจุ่มคนข้างหน้า
ดึง ดึง ดึงเออเออชนะโอ้โห
เอาให้รอดนะเอ
ยังไม่ทันกดอะไรเลยสงสัยเพื่อนใช้
ยอด
auto click ป่ะวะเนี่ย <laughs> เออข้างล่างมียามไหมยามจำเป็น
ความจำเป็น
ไม่มียาม โหตายกันตายกันละนาวหายไปไปแล้วหนึ่งแถบ
นี่ทีนี้เอกอะ ใช่ใช่ใช่
สองแถบไปเรียบร้อยต่อไปเป็นเกมอะไรครับผมรออยู่เกม เบอร์ศูนย์หกนี่แข็งแกร่งมากอยู่จนเกมที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ผู้เล่นที่เหลืออยู่ตอนนี้เหลืออยู่แปดคนนะครับผม เงินที่ได้เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหกเหรียญได้เกมละพันบาท
ใช่เอเอต้องไปดูดูหนัง
คุ้มปะวะ
คือแบบว่าเขาเลือกไม่ได้เลยนะเว้ยเพราะว่าเขาไม่มีตังค์อะไรแบบชีวิตมีปัญหากันหมดเลยนะ
ฮะ เกมละพันบาทอะ
หางานไม่ได้ เออเขาก็เลยได้เกมละพันบาท
รับสมัครมาเล่นเกมเกมละพันบาทอันนี้เหมือนเหมือนเล่นแบบเล่นหมากฮอสกับลุงข้างบ้านเลย
แบบแต่ทำงานไม่ได้ เหรอ
เกมละพัน เกมละร้อยเกมละพันอะไรเงี้ย
เออเล่นไอ้นี่อะไรวะ เอออะไรนะไพ่ไพ่อีแก่
เออ
อีแก่กินน้ำ
นั่งเล่นกับลุงข้างบ้านมาเนี่ยกูเล่นถ้ากูแพ้กูก็ต้องตายแต่ว่ากูได้เงินแค่นี้เองเหลืออีกสองชั้นนี่ผม
ต่อไปแก้วอ๋ออันนี้ที่จะให้เอแบบเหยียบ
แก้ว <laughs> ใครก่อน
ถ้าพลาดก็คือก็คือ
ใครก่อนวะใครก่อน
ตาย มีคนบอกอะไร no gas
ใครก่อน
marker
วู เฟิร์ส
ระวังใครใครก่อน
ใครคนแรกวะใครก่อน
เขาบอกว่า
ไปเลยเพื่อนไปเพื่อน
เขา เขาว่า
ไป
เอ เอไม่น่ารอดเกมนี้
ทางซ้ายทางซ้ายถูก
<laughs>
ไอ้เมื่อกี้ใครบอก what ใครบอกทางซ้ายถูกวะไม่ใช่ซ้าย
เอต้องค่อยๆไปกับเขานะ เพราะว่า
เออ เมื่อกี้เห็นมั้ยมันมีคนบอกว่าทางซ้ายอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันหมดเวลา
ทางซ้ายที่ถูกเมื่อกี้เห็นไหม
เออ
แม่งหลอกลวง
เฮ้ย
มีคนไปซ้ายแล้วก็ตกไป next
ตกไปก็ตายเหมือนกันนะเอ
next next อะไร
ไปสิ
right <laughs>
<laughs>
ขวาครับผม but not me
<chuckles>
ฉันพร้อมแล้ว โอ้ไม่ มันคือการเสียสละ มีผู้กล้าเว้ย <laughs> กูยังบอกว่ามึงไปก่อนอยู่เลย
<chuckles> อะไรอะแกนะ อ๋อไปไปไป อีกสี่สิบวิ ต่อไปต่อไป เอ้ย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 ฝั่ง นู้น
Left again โอเค โอ้โหสุดยอด
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไป กูคนสุดท้ายแน่นอนกูไม่ไป
เล็ก
next
<chuckles>
next ใครอ่ะใครใครไปเฮ้ยเหลืออีกสิบกว่าวิสิบสิบให้กว่าวิสิบกว่าวิกูไปก็ได้อ่ะ
<laughs> กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ผู้ใช้ชีวิต
เอ
มีคนตกมา
เอต้อง
<laughs> ตกมาอีกสอง
เอเอต้องเลือกตรงข้ามกับที่เอคิดเว้ย
<laughs> ตกมาอีกสองคนโอ้โห
น่าสงสารเขานะครับ
นี่แม่งเกมเสี่ยงดวงดีๆนี่เอง
ใช่ เอ เอจะพลาดกับเสี่ยงดวงอะ
โอเคเท่านี้
ว่าแหละ <laughs>
เรียบร้อยแม่งเอ่ย
เราไม่รอดกันทั้งคู่
สรุปมีใครมีใครรอดไหมเนี่ยในในเกมเมื่อกี้เหมือนจะ
อ่ะเราเราจะไปดูเขาจนจบไหม
เหมือนจะตายหมดอะ The Game End จบแล้ว
ปะวะ เอาเหรอ
เออ
ไม่มีใครรอด <laughs>
<laughs> จบเรียบร้อยครับผม
เอาชีวิตมาแลกเพื่อไม่ได้เงินสักบาท <chuckles>
ทุกคนตายหมด ไม่มีใครโชคดีเลย เอาไว้เริ่มต้นใหม่ครั้งหน้าแล้วกันเอาตายแล้ว <laughs> ตายแล้วเป็นครั้งหน้ายังไงวะ
เออ ยังไง
ออกไปเพื่อเล่นใหม่อันนี้ก็คือเป็นเกม Roblox นะครับผมก็เลยกลับไปเล่นใหม่ได้ในชีวิตจริงไม่มีใครเริ่มใหม่ได้นะผมเอาเป็นว่าก็จบไว้แล้วนะครับเกมนี้ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย